สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมษประจำเดือนธันวาคม 2568 นะคะ เดือนแห่งการส่งท้ายปี 68 เนาะ <coughs> ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาถึง 20 เมษายนนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ <coughs> ถ้าเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ <coughs> กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าคนลัคนาราศีเมษ ส่งท้ายปี 68 คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> สี่เหรียญ การเงินต้องใช้อย่างประหยัดมัธยัสถ์ ใช้อย่างระมัดระวังในที่นี้แม่หมอว่าคงไม่ใช่เฉพาะราศีเมษละค่ะ คงจะเป็นทุกๆราศีเลยเนาะเศรษฐกิจยามนี้จะใช้จะจ่ายอะไรเราก็คงต้องคิดให้รอบคอบสักหน่อยนึงเข้าใจว่าตัวคุณเองอ่ะไม่ใช่คนที่ฟุ่มเฟือยคุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนทำเงินเก่งหาเงินเก่งแต่ด้วยรายจ่ายมันอาจจะมีรอบทิศหรือเปล่า เขาว่ารายจ่ายครอบจักรวาลเนาะรายรับอาจจะมีอยู่แค่ทางเดียวอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาที่เราจะต้องประหยัดกินประหยัดใช้สุดฤทธิ์เนาะ <coughs> 3 ดาบ 8 ดาบโอ้สภาวะอยู่ในจุดที่รู้สึกอึดอัดรู้สึกปวดใจรู้สึกย่ำแย่ การถูกทรยศหักหลัง ส่วนใหญ่3ดาบเนี่ยขึ้นเวลาที่เราถูกใครทรยศหักหลังอะ มักจะเกิดจากคนที่เราไว้ใจ คนที่เราเชื่อใจคนที่เรารักเขาคนที่เราเคารพเขาอะ ที่เป็นผู้ที่แทงข้างหลังเรานั่นเราจึงจะรู้สึกว่าเราเกิด3ดาบคือมันเป็นความปวดใจที่แบบ เราให้เขาทุกอย่างเนาะแต่เขายังเลือกที่จะหักหลัง ความดีและความรัก และความเมตตาที่เรามีให้กับเขาอะ สภาวะของคนตอนนี้อาจจะไม่ใช่เพิ่งเกิดนะแม่หมอว่ามันอาจจะเกิดมาสักระยะแล้วแหละมาจนถึงเดือนนี้8ดาบเป็นสภาวะที่เหมือนจะไม่มีทางออกกับชีวิตเลย ไม่รู้จะขยับไปทางไหนดี จริงๆแล้วเวลา8ดาบขึ้นน่ะมันเป็นสภาวะที่ คุณถูกกุมขังถูกตีกรอบด้วยเงื่อนไข อื่นๆที่ผูกมัดคุณอยู่ แต่ถามว่าตัวคุณเองสามารถที่จะปลดปล่อยพันธนาการตรงนี้ได้ไหมจริงๆมันก็ได้นะคะ เพราะคุณก็สังเกตเนาะดาบมันก็ไม่ได้ทิ่มแทงคุณด้านหน้ามันก็ได้ไม่ได้เป็นหุบเหวอะไร เพียงแค่คุณปลดพันธนาการจิตตัวคุณเองออก เอาผ้าออกอ่ะ คุณก็เดินไปข้างหน้าได้แล้วแหละ บางครั้งมันอาจจะเป็นด้วยจิตคุณอ่ะ ไม่กล้าที่จะไป ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง คุณก็เลย จำใจที่จะอยู่ในจุดที่มันอัดอั้นตันใจอยู่อย่างนั้น ถ้าเป็นความรัก อาจจะเป็นรักสามคนสามเรา แต่ถามว่ารักสามคนสามเราอ่ะ คุณเลือกเดินออกมาได้ไหมหุยใจคุณกำหนดเดินออกมา คุณก็เดินออกมาได้แล้ว แต่คุณอาจจะยังรู้สึกหวงแหน ยังรู้สึกรักเขา ยังรู้สึกคาดหวังว่าเขาจะกลับมารักคุณไหม กลับมาดีกับคุณไหม ซึ่งนั่นมันเป็นความรู้สึกที่คุณกำลังพยายามปลอบใจตัวเอง ปลอบใจตัวเองอยู่เนาะ ถ้าในความเป็นจริงอ่ะ มันขึ้นลักษณะแบบเนี้ย แม่หมออยากให้คุณหันมารักตัวเองเยอะๆนะคะ นะ ชีวิตหันมารักตัวเอง ดูแลตัวเองดีกว่า ใครสักคนที่คุณทุ่มเทให้กับเขา แล้วเขาไม่เห็นความดีของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องทุ่มเทให้เขานะ ทุ่มเทให้กับตัวเราเองจะดีกว่านะคะ To love มันก็คงเป็นเรื่องของความรักนั่นแหละนะ ความรัก ความหวง ความหึง ความอยากมี ความอยากรักษาเอาไว้ แต่มันก็เป็นความที่ยิ่งคุณพยายาม เก็บเอาไว้ คุณก็ยิ่งทุกข์เท่านั้น ในเรื่องของความรักเนาะ ถ้าหากว่าคุณมีรักที่มันเจ็บปวดหัวใจก็ลองปลดปล่อยมันออกไปค่ะ แล้วก็ move on ออกไปเนาะ ไปหาอะไรสิ่งที่ดีกว่า อ่ะ To love the fool ว้าว เห็นไหม คุณสามารถที่จะทำได้จริงๆด้วย the fool คุณสามารถที่จะปลดปล่อยพันธนาการในเรื่องของความรักออกไป ถ้าคุณไม่ปลดปล่อยคู่กรรม คุณจะไม่มีทางได้เจอคู่บุญที่เป็นคู่ในอนาคตของคุณ คุณจะไม่มีทางได้เจอความสุขที่แท้จริง ถ้าคุณยังคงขังตัวเองอยู่กับคู่กรรม ดังนั้นแม่หมอมองว่าในเดือนนี้ เนื่องจากมี The Fool ขึ้นมาแสดงว่า คุณสามารถที่จะปลดปล่อยอิสรภาพสภาวะจิตของคุณเองได้แล้ว ก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การที่คุณออกจากความสัมพันธ์โดยที่คุณไม่สนใจแล้วว่าคุณจะวันข้างหน้าคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะรอดไหม คุณไปแล้วคุณจะเจออะไรดูเหมือนคุณไม่สนใจ คุณขอแค่ได้เดินออกจากจุดนี้ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณปลอดโปร่งโล่งสบาย เพราะคุณอยู่จุดนี้คุณรู้สึกอึดอัดเหลือเกิน แน่นอนที่สุดไปเถอะค่ะ The Fool มาให้ไปนะคะ ไปแล้วคุณจะรู้สึกค้นพบกับความสุข เห็นไหม Hanged Man คุณค้นพบอิสรภาพของตัวคุณเอง คุณกักขังตัวคุณเองมาตั้งนานแล้ว เนาะ ในที่สุดปัญญาคุณเกิดอ่ะ คุณเห็นปะ Hanged Man เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตัวเขาเองอ่ะเป็นผู้ห้อยหัวเองนะไม่มีใครจับเขาห้อยหัว ลักษณะตัวคุณก็เหมือนกัน พันธนาการที่มันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วสร้างความทุกข์ระทมให้กับคุณน่ะคุณเป็นผู้ผูกพันธนาการตัวคุณเอาไว้เป็นผู้ไม่ยอมที่จะปลดปล่อยเขาจะด้วยเหตุผลยังคิดว่าเขายังรักคุณอยู่ยังคิดว่าเขายังจะซื่อสัตย์กับคุณยังคิดว่าเขายังจะหวนกลับมาดีกับคุณนั่นคือสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะพยายามสร้างภาพและหลอกตัวเองอยู่ในวันนี้คุณได้ค้นพบด้วยปัญญาของคุณเองแล้ว ว่าคนที่คุณรักคุณปรารถนาดีกับเขาเขาไม่ได้รักและปรารถนาดีกับคุณเลยไม่ว่าคุณจะเพียรพยายามยังไงมันก็ดูจะไร้ค่าในวันนี้ปัญญาเกิดแล้วค่ะรู้แล้วว่าควรจะรักตัวเองควรจะมุ่งหน้าหาสิ่งใหม่ๆที่ดีให้กับตัวเองได้แล้วเนาะ อิสรภาพความสุขการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นการส่งท้ายปีที่ดีๆนะสลัดความทุกข์ความเจ็บปวดความอึดอัดในใจออกเริ่มชีวิตใหม่ให้กับตัวเองเนาะ <coughs> ไหนดูซิมียังไงต่อเอ่ย7 เหรียญการเงินการเงินการเงินคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าฉันไปแล้วการเงินฉันจะรอดไหมก่อนหน้านั้นแต่แม่หมอว่าการเงินคุณก็รอดนะคะ2 เหรียญมายังไงคุณก็หมุนรอดแหละ ที่สำคัญคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะไปลงทุนอะไรดีคุณไม่รู้จะไปทำอะไรดีหลายๆคนที่ผ่านมาอาจจะมีคู่ครองเลี้ยงดูคุณให้เงินคุณ คุณก็เลยไม่สามารถไปจากเขาได้แต่ในวันนี้คุณเหลืออดเหลือทนแล้วนะคะมันหมดความอดทนละมันหมดใจแล้วต้องพูดว่ามันหมดใจไปแล้ว คุณเลือกที่จะออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ยแต่สภาวะการเงินคุณกลับไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่คิดนะ The Hermit หลายๆคนน่ะอาจจะบรรลุโสดาบันได้นะด้วยคนเราเนี่ยเขาเรียกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดทุกข์ไม่มีปัญญาไม่เกิด เนาะ ในเมื่อสิ่งที่คุณเจอมา มันทำให้คุณสามารถที่จะ บรรลุโสดาบันได้หันเข้าสู่ทางธรรมได้เนาะหลายๆคนอาจจะไปปลีกวิเวก อาจจะไปถือศีล อาจจะไปบวชทางธรรมก็แล้วแต่เนาะบางทีคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ปลดปล่อยคุณเองก็เป็นได้เนาะกักขังหน่วงเหนี่ยวคุณเอาไว้แต่อย่างที่แม่หมอบอกคุณเขาไม่ได้ล่ามโซ่คุณ ตราบใดที่เขาไม่ได้ล่ามโซ่คุณเอาไว้คุณสามารถออกได้ทุกเมื่อ ถ้าเขาล่ามโซ่คุณ มูลนิธิจะเข้าไปช่วยเหลือคุณ <laughs> เนาะ เอาเป็นว่าในเดือนนี้คุณได้ปลดปล่อยอิสรภาพเนาะได้เข้าสู่ทางธรรมได้ไปปลีกวิเวกได้ไปสงบจิตสงบใจได้ไปเรียนรู้พระธรรมได้ไปเจอจิตวิญญาณของตัวเองในระดับที่สูงขึ้น หมายรวมถึงคุณอาจจะได้บรรลุโสดาบันในเดือนนี้ด้วยนะคะ The Strength จงเข้มแข็ง คุณเป็นคนเข้มแข็งจงเข้มแข็งให้กับตัวคุณเองนะคะเพื่อชีวิตของคุณเอง 7ดาบอ๋อโดนเพื่อนโดนคนแทงข้างหลังตลอดเลยเนาะในชีวิตนี้ รวมทั้งอาจจะโดนโกงทรัพย์สินด้วย ก็ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นวิบากกรรมของมนุษย์สิ่งเหล่านี้นี่แหละที่จะทำให้คุณปล่อยวางแล้วสามารถที่จะบรรลุสู่ทางธรรมได้ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้คุณก็อาจจะไม่ได้สนใจทางธรรมคุณก็อาจจะไม่ได้บรรลุทางธรรมก็ได้นะ10ดาบ10ดาบเขาบอกว่า มีเกณฑ์การหย่าร้างมีเกณฑ์การจบสิ้นในเรื่องของกรรมนะเขาบอกว่าถ้าคุณยังฝืนใจอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ดีสำหรับคุณนะคะไม่ดีเอามากๆเลยเนาะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วล่ะค่ะที่คุณสามารถที่จะหลุดพ้นจากตรงนี้บางทีคุณอยู่ตรงนี้ความปลอดภัยในชีวิตมันอาจจะไม่มีเลยก็ได้ นะคะ การที่คุณปลดปล่อยอิสระและออกไปจากตรงนี้มันจะมีแต่ความปลอดภัยและมีชีวิตใหม่ด้วย เขาบอกว่าคู่ของคุณเนี่ยบางทีเป็นคนที่โหดนะ เป็นคนที่หึงโหดอะ ถ้าคุณไปจากเขาเขามีสิทธิ์ไล่ฆ่าคุณได้โอ้ยถ้าตามหน้าไพ่มันแรงขนาดนั้นนะคุณย้ายไปไกลๆนะบล็อกทิ้งนะคะเราย้ายไปไกลๆไปต่างถิ่นต่างแดนไปไกลๆเลยนะคะคุณจะได้ปลอดภัยเนาะ หลายๆคนมีชีวิตเหมือนคุณไหมก็มีชีวิตเหมือนคุณค่ะ แต่เราเลือกที่จะไปอยู่ในที่ที่เราปลอดภัยได้ไง The Lover มีแต่ปัญหาเรื่องของความรักเนาะ แล้วก็หุ้นส่วน ถ้าคุณมีกิจการงานหุ้นส่วนแม่หมอก็มองว่ามันเหมือนว่าทุนระมัดระวังหุ้นส่วนหักหลังแทงข้างหลังนะคะถ้าเหตุการณ์นี้ยังไม่เกิดแล้วกำลังจะเกิดในเดือนนี้ก็ให้คุณระมัดระวังคนใกล้ชิดจะหักหลังจะแทงข้างหลังคุณได้แต่ถ้ามันเกิดอยู่แล้วยังไงยังไงคุณก็จะได้หลุดพ้นจากจุดตรงนี้ไปนะ8เหรียญเรื่องของการเงินการทองไม่ต้องกังวลเนาะถ้าคุณกลัวว่าคุณไปแล้วคุณจะไม่รอดรอดค่ะ ธุรกิจใดๆที่คุณทำคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะค่ะธุรกิจใดๆที่คุณทำมันจะสร้างเม็ดเงินให้คุณรัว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 เลยแหละเงินเข้ามาดีนะบางที คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ดึงฉุดรั้งชีวิตคุณลงก็ได้นะThe High Priestess ศัตรูของคุณนี่มีแต่คนที่อยู่ในทางลับๆเนาะ มีแต่คนที่แบบว่า จ้องจะเล่นงานคุณในด้านลับหลังความรักของคุณแม่หมอมองว่าชีวิตรักของคุณดูจะมีแต่ รักสามเศร้า รักที่มัน ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อกันอ่ะ ถ้าชีวิตของคุณมันมีแต่รักแบบนี้มาตลอดก็แสดงว่าในภพภูมินี้คุณไม่มีคู่บุญ คุณจะมีแต่คู่กรรม ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสในเรื่องของความรักเลยนะไปมุ่งเน้นในเรื่องของธุรกิจการงานชีวิตของตัวเองจะดีเสียกว่า คุณเป็นคนที่ไม่น่าจะมีหุ้นส่วนที่ดีได้ถ้ามีหุ้นส่วนแลดูจะมีหุ้นส่วนหักหลังคุณได้นะคะแต่ถ้าคุณต้องทำธุรกิจหุ้นส่วนกับใครก็ให้มีเอกสารสัญญาที่มันชัดเจนเนาะ ดูจะหนักในเรื่องของความรักความรู้สึกมากๆ8ถ้วยเห็นไหมเขาบอกว่า ถ้าคุณอยากจะปลอดภัยจากสภาวะที่คุณอึดอัดและความไม่ปลอดภัยในจุดเนี้ยให้คุณโยกย้ายถิ่นฐานไปทางไกลไปไกลๆเลยแล้วคุณจะปลอดภัยนะคะ ถ้าหมายรวมถึงคนในครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่คุณด้วยนะก็ให้ไปไกลๆนะคะจะได้ปลอดภัยเนาะมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายถิ่นฐานไปต่างถิ่นแดนไกลเนาะ1เหรียญเห็นไหมการเงินไม่มีปัญหาเลยอะ คนเราเนี่ย มันคงไม่เลวร้ายถึงขั้นว่าชีวิตย่ำแย่ไปเสียทุกเรื่องอย่างน้อยในวิกฤตมันก็คงจะมีโอกาสให้เราเสมอถ้าเรามองในด้านบวกนะ ในด้านบวกของคุณคุณมีเกณฑ์จะได้โชคใหญ่ได้โชคลาภไม่คาดฝัน อาจจะเป็นรางวัลปลอบใจคุณสำหรับการที่คุณจะต้องสูญเสียคนรัก สูญเสียความรู้สึกที่ดีไป เนาะบ่วงกรรมทุกคนน่ะมีแต่แม่หมอว่าคุณได้ชดใช้กรรมแล้วแหละนะ ในปีนี้จบปีนี้กรรมในเรื่องนี้ก็หมดแหละอิสรภาพมาสู่คุณเงินทองมีเกณฑ์จะได้โชคไม่คาดฝันจากลอตเตอรี่ก็ดีเงินจากการทำธุรกิจคุณอาจจะค้าขายคุณอาจจะทำอะไรบนโลกโซเชียล คุณไม่รู้หรอกว่าธุรกิจมันจะไปได้ดีไหมแต่เชื่อไหมว่า1เหรียญมาเนี่ยธุรกิจที่คุณทำเนี่ยมันจะบูมอ่ะมันจะสร้างเงินให้กับคุณแบบเงียบๆอ่ะ คนภายนอกดูไม่ออกหรอกคุณอาจจะขายไก่ทอดตำส้มตำไลฟ์สดไปด้วยคนก็มองว่าเอ้ยเป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆแต่ใครจะรู้ว่าคุณอาจจะมีรายได้ 2-3 แสนอยู่ข้างในต่อเดือนก็ได้ เนาะดังนั้นให้มุ่งเน้นในการทำธุรกิจนะภาคการเงินการทองจะดีมากๆแล้วก็มีโชคใหญ่ไม่คาดฝันด้วยนะคะ The Hierophant คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่เสมอคุณไม่ต้องกลัวคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ชีวิตคุณมีดาวราชาโชคอยู่กับตัวหมายความว่าคุณมักจะมีปาฏิหาริย์ในชีวิตอยู่เสมอ จะตายจะตายก็มีอะไรมาให้คุณรอดนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของวิบากกรรมเรื่องคนคุณจะต้อง หลุดออกจากวิบากกรรมคนเหล่านี้ด้วยตัวของคุณเองคือจิตใจคุณจะต้องเข้มแข็งและกล้าหาญที่จะเดินออกมาแล้วคุณจึงจะปลอดภัยได้นะคะ ในเดือนนี้อาจจะอย่างที่บอกว่าโอ้ในชาติภพนี้แม่หมอว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้บรรลุอรหันต์ได้นะในท้ายที่สุดของภพภูมินี้อาจจะหมายถึงการสิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดด้วย ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอโมทนาบุญกับคุณเลยนะ เอาเป็นว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะไปศึกษาทางธรรมจะไป ปลีกวิเวกจะไปบวชจะไปถือศีลได้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะแล้วก็มีเกณฑ์จะมีโชคลาภเงินทองเข้ามาชีวิตคุณ ต้องเจอวิบากกรรมในเรื่องของคนคนคนตลอดเลยเนาะคนหาคนจริงใจหาคนรักคนรักคุณอย่างแท้จริงเนี่ยหายากเหลือเกิน แต่ในเรื่องของโภคทรัพย์แม่หมอว่ายังไงคุณก็จะมีเข้ามานะคะยังจะมีเข้ามาให้ร่ำรวยเงินทองได้2ไม้เท้า ไป เรียนคอร์สพิเศษไปหาธุรกิจอะไรทำให้กับตัวเองแล้วก็ไปทางไกลนะคะใครอยากจะเป็นโหราศาสตร์นักดูดวงก็ทำได้ คุณจะทำอาชีพเกี่ยวกับการศึกษาทางการแพทย์ทางการศาสนาการให้ความรู้เรื่องของจิตวิญญาณ ได้หมดนะคะล้วนแล้วแต่ถูกโฉลกกับคุณและจะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้ดีด้วยวันนี้เงินดูจะต้องใช้อย่างประหยัดแต่คุณไม่ต้องห่วงค่ะคุณดูไพ่ต่อจากนี้สิมันมีแต่ไพ่เรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาในชีวิตของคุณอะไพ่ที่คุณจะมีชีวิตยังไงคุณก็จะปลอดภัยจากคนไม่ดี จากคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะคุณจะปลอดภัยแต่คุณจะต้อง ย้ายออกไปนะคะไปไกลๆนะ โอเคเนาะก็อย่างน้อยก็ยังมีเรื่องดีๆคือได้จบกรรมนะได้เริ่มชีวิตใหม่ที่เป็นของตัวเองจริงๆเนาะแล้วก็ได้บรรลุทางธรรมด้วยในชาติภพนี้นะคะ รับเงินก้อนเตรียมรับเงินก้อนเตรียมรับโชคใหญ่ไม่คาดฝันเตรียมตัวรับเงินก้อนจากธุรกิจที่คุณทำดีกว่านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ